ข้อที่ห้าค่ะการทดลองใช้มาตรวัดเมื่อจัดทำชุดข้อคำถามหรือแบบสอบถามที่จะใช้เป็นมาตรวัดเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำไปใช้จริงค่ะควรจะนำไปทดลองใช้ก่อนซึ่งอาจทำได้ด้วยการส่งแบบสอบถามนั้นนะคะไปให้กับกลุ่มทดลองที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันกลุ่มตัวอย่างหรือว่าประชากรที่จะศึกษานะคะเพื่อทดลองตอบแบบสอบถามแล้วนำผลการตอนนั้นมาพิจารณาเกี่ยวข้องกับความเข้าใจในคำถามค่ะการแปลความหมายของข้อความวิธีการตอบนะคะรวมไปถึงความชัดเจนของคำชี้แจงปฏิกิริยาที่มีต่อคำถามการตอบของผู้ตอบการเข้าใจกระบวนการเข้าใจตรงตามที่คาดหมายไว้หรือไม่เพียงใดนะคะนี่เป็นข้อพิจารณาที่ผู้วิจัยนะคะจะต้องเอามาตรวจสอบในส่วนของการแบบสอบถามของเราว่าใช้ได้ไหมเนาะแล้วก็การเลือกคำตอบการกระจายกันมากน้อยเพียงใดนะคะรวมทั้งนำผลการตอบมาทดลองวิเคราะห์ตามกระบวนการและวิธีการทางสถิติที่ต้องการใช้สำหรับการทำวิจัยจริงๆต่อไปเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบสอบถามหรือมาตรวัดนั้นมีข้อบกพร่องอะไรที่ควรจะแก้ไขให้สมบูรณ์ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะคะการในการทดลองใช้มาตรวัดนี้ถ้าเป็นแบบสอบถามที่ใช้วัดความรู้ทัศนคติหรือความคิดเห็นซึ่งมีข้อคำถามหลายข้อรวมกันเป็นชุดเป็นชุดนะคะจะต้องนำมาวิเคราะห์ค่ะคุณภาพของแบบสอบถามนั้นด้วยคุณภาพของการวัดที่จำเป็นต้องพิจารณาได้แก่ค่ะความถูกต้องของความเที่ยงตรงนะคะแล้วก็ความเชื่อถือได้นะคะมีสองส่วนนะมีความถูกต้องที่เที่ยงตรงแล้วก็ความเชื่อถือได้นะคะตัวนี้เป็นเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะคะคุณแล้วก็เมื่อได้มาตรวัดที่มีคุณภาพเมื่อได้มาตรวัดที่มีคุณภาพสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยและเพียงพอที่จะใช้ในการทดสอบสมมติฐานแล้วก็สามารถที่จะนำมาตรวัดนั้นไปวัดกลุ่มตัวอย่างหรือประชากรที่ต้องการศึกษาได้การเก็บรวบรวมข้อมูลในขั้นตอนนี้จะต้องจัดทำข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมจะนำไปวิเคราะห์ตามเทคนิคต่างๆที่กำหนดและตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยที่ตั้งไว้ก่อนแล้วจากนั้นจะเป็นการนำเสนอผลตีความและสรุปผลการวิจัยตลอดจนข้อเสนอแนะซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดทำรายงานการวิจัยค่ะ